สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับ กะสำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนมาเฮ็ดนี่เนาะครับ หนวดกุ้งเนาะครับนี่หนวดกุ้ง ตัวนี้เป็นหนวดกุ้งเนาะครับบ่ได้ต้มเนาะครับนี่ ไม้ต้นหนึงเนาะครับนี่เอ้ยไม้ สองต้นเนาะครับนี่ได้อยู่ประมาณขนาดนี้เนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ผมสิ ตัดไม้พวกสร้างไผ่เนาะครับไม้เฮาต้องเลือกที่ว่าต้นใดที่มัน กลมๆเนาะครับพี่น้องต้นใดที่มันกลมๆเนาะครับ ต้นที่มันกลมๆแล้วก็ตรงๆเนาะครับเฮาสังเกตเบิ่งว่าขอมันตรงบ่เนาะครับเฮาก็ไปคอยตัดเอาเนาะเบิ่งขอมันว่าขอมันตรงบ่เนาะครับนี่ ที่เฮาตัดจังซี่เนาะครับผมบ่ได้ ต้มเนาะครับพี่น้องบ่ได้ต้มบ่ต้องต้มเนาะครับเพราะว่าเฮาสิเอามาตากแดด ตากแดดให้มันแห้งที่สุดเนาะครับตากแดดคือว่าเฮาตากเป็นอาทิตย์2อาทิตย์คือว่าให้มันแห้งสนิทเนาะครับเนาะ แล้วก็ ก่อนที่เฮาสิ เอาไป เฮ็ดหนวดกุ้งเนาะครับเฮาสิเอาตัวนี้ไปลนไฟแล้วเฮาสิดัดให้มันตรงเนาะครับมันก็สิแข็งไปเองมันเนาะครับนี่มันก็สิแข็งไปเองมันเนาะครับเฮาเลือกเอาโต้ที่ว่ามัน บ่หนาบ่บางจนเกินไปเนาะครับ ให้สังเกตเบิ่งว่ามันพอดีบ่เนาะครับถ้าว่าไม้แก่หลายมันก็บ่ดีเนาะครับเนาะ มันสิหนาเนาะครับนี่ตัวนี้ผมเลือกเอาแบบ ที่มันกำลังงามเนาะครับพอดีพอดีเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวไปสิพาไปเบิ่งว่าที่ไม้ที่ผมตัดมาแล้วสิพามีวิธีการเฮ็ดแบบใด <laughs> สิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะไป ไม้ที่ผมเลือกมาเนาะครับ แบบนี้เนาะครับถือว่าโอเคเนาะครับนี่ บ่หนาแล้วก็บ่บางจนเกินไปเนาะครับพอดีและสำคัญเนาะครับคอต้องตรงเนาะครับ คอมันต้องตรงเนาะครับคอตรงมันสิเฮ็ดง่ายเนาะ ผมสิใส่หนวดกุ้งเนาะครับ50เซนเนาะครับเฮาสิตัดเผื่อไว้เนาะครับ ตัดเผื่อ50เซนว่าบั้งไฟ40เนาะครับ40พายมัน10ก็เหลืออยู่40ถ้าเฮาเกาะหัวลงมาเผื่อไว้ประมาณ2เซน3เซนเนาะครับมันก็สิอยู่ประมาณ47 48เนาะครับเฮาสิเผื่อไว้เนาะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิเลื่อยเนาะครับเลื่อยที่เฮาวัดแล้วเนาะครับ ตัดให้มันขาด นี่เนาะครับนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าบ่หนาเนาะครับเนาะ แบบนี้เนาะครับที่เป็นขอแบบนี้เนาะครับเฮาสิไปใส่บน บั้งไฟเนาะครับหางบั้งไฟบ่ได้เนาะครับมันติดขอ เฮาก็สิตัดทิ้งเนาะครับผมสิตัดทิ้งเนาะครับ บันที่เฮา ว่างแล้วมันติดขอเนาะครับ มันสิบ่งามเนาะครับมันสิเฮ็ดยากเฮาสิตัดทิ้งเนาะครับแบบนี้ นี่เนาะครับเฮาสิบ่เอาเนาะเฮาสิเอาทิ้ง บัดนี้เฮาก็สิวัดใหม่เนาะครับนี่จากคอนี่มานี่เนาะครับนี่ แบบที่เฮาวางหางบั้งไฟเนาะครับมันสิเฮ็ดง่ายกว่ามันมีขอเนาะ คือเก่าแล้วครับเฮาสิตัด50เซนเนาะ แต่ว่าทั้งปลายมันสิบ่เป็นหยังเนาะครับเฮาสามารถดัดได้เนาะครับแต่ว่าบนคอทั้งไตเนาะครับ เฮาสิบ่อยากให้มันมีขอเนาะครับเนาะแบบให้มันเสมอเรียบเนาะครับมันสิดัดง่ายเนาะครับสำหรับหนวดกุ้งเนาะ ต่อมาเนาะครับผมก็สิพาให้เบิ่งเนาะครับว่าสิเฮาสิพาแบบใดแบบมีตาแบบนี้เฮาสิบ่เอาเนาะครับมีตาแบบมีขอติดกันเนาะครับเฮาสิบ่เอา ผมสิเอาตาทิ้งเนาะครับ ขอหนึ่ง ที่ขอหนึ่งนี่แบบนี้เนาะครับเฮาก็สิพาได้อยู่ประมาณ6โต7โตเนาะครับบางเทื่อก็5โตแล้วแต่เนาะครับไม้ใหญ่ไม้น้อยเนาะครับนี่ เนาะครับตาแบบนี้เฮาสิเอาทิ้งเนาะครับเฮาบ่ต้องการ เฮาสิพาประมาณ เส้นกว่าๆเนาะครับแต่ว่ามันพอดีกับที่เฮาวางหางบั้งไฟเนาะครับเนาะเฮาอย่าพาใหญ่หลายจนเกินไปเนาะครับเนาะ พาให้มันพอดีสมควรที่เฮาสิเอาเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าพาน้อยจนเกินไปเนาะครับ นี่เนาะครับเฮาสิพาออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะครับเนาะ พาโตแรกน่ะมันสิมีตาเนาะครับต่อมาโตสองนี่มันเฮาได้สิได้หมด ทุกโตเนาะครับเนาะ ได้มันบ่มีตาเนาะครับ นี่เฮาสิได้อยู่ประมาณ แบบนี้เนาะครับพาไป4โต5โตเนาะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไปปรับใส่ครับเนาะครับเนาะบ่ต้องเชื่อผมหมดก็ได้เนาะครับสามารถเอาไปปรับใส่กับของเจ้าของเนาะครับหรือพาแล้วสิเอาไปต้มก็ได้เนาะครับเนาะแต่ผมบ่ได้ต้มเนาะครับ นี่แหละนี่แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับนี่ หลังจากที่เฮาพาได้แบบนี้เนาะครับ เฮาสิเอาไปตากให้มันแห้งก่อนเนาะครับเนาะ ตากให้มันแห้งคือว่าเฮาสิตากให้มันแห้งสนิทเนาะครับเนาะ เฮาก็สิเรียงให้มันงามๆเนาะครับเพื่อให้มันแห้งเร็วเนาะ ตากเพื่อให้มันเป็นหยังเนาะครับตากเพื่อว่าให้มันไล่ความชื้นออกให้หมดเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปต้มคือเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะครับอยากเอาไปต้มก็เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ไปต้มใส่ปี๊บ ใส่หยังก็ได้เนาะครับเนาะที่ว่าให้มันระเหย ไล่น้ำในไม้ไผ่ออกเนาะครับบางคนว่าต้มแล้วเนาะครับ น้ำในหนวดกุ้งมันสิออกหรือว่าบางคนต้มหางเนาะครับ ให้มันแข็งให้มันเหนียวเนาะครับเนาะแต่ว่าหนวดกุ้งมันบ่สำคัญปานใดเนาะครับเนาะ เฮาสิเอาโต้กั้นไฟเนาะครับ แปะในบั้งเนาะครับ ก่อนที่เฮา สิมัดหางเนาะครับเฮาสิเอากระดาษกันเหลื่อมแปะหางไว้เนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาพาแล้วเฮาก็เรียงแบบนี้เนาะครับนี่ตากไว้ ตัวนี้ผมตากได้2มื้อแล้วเนาะครับนี่สีเริ่มซีดแน่แล้วเนาะครับเนาะ สีเริ่มซีดอยากให้ดีเนาะครับเฮาสิตากไว้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนาะครับเพื่อให้ไล่ความชื้นให้มันแห้งดีๆเนาะ นี่เนาะครับตอนนี้ก็ตากมาได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วเนาะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่ ถ้าเฮาสิเอาไปร่นไฟแล้วก็ใส่หางบั้งไฟได้เลยเนาะครับแต่งหนวดกุ้งตัวหยังก็ถือว่า ใส่ได้แล้วเนาะครับนี่มันเริ่มขาวเริ่มซีดแล้วเนาะครับ เป็นจะได้นะครับหลังจากที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับหนวดกุ้งเนาะครับตัวนี้บ่ทันได้ตกแต่งเนาะครับเป็นไม้หนวดกุ้งธรรมดาเนาะครับไม้ไผ่เฮาสิหาเลือกเอาแบบงามๆเนาะครับตรงๆเนาะครับขอตรงๆแล้วก็เฮาสิมาพาแบบที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง พาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดให้มันได้แบบงามๆเนาะครับเนาะแล้วก็ ตากแดดไว้ให้มันแห้งสนิทเนาะครับ แล้วค่อยเอามาเก็บไว้เนาะครับใส่ถุงใส่หยังไว้เนาะครับตอนที่เฮาสิใส่งานสิเอามาออก เหลาหางเนาะครับเหลาหางแล้วก็แต่งหนวดกุ้งเนาะครับเฮาค่อยเอามาใส่เนาะครับ หวังว่าคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องชาวบั้งไฟมือใหม่เนาะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะครับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับ คลิปนี้ผมขอลาเพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ